ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้ ถึงเวลาแล้วพี่น้องฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วครับ มื้อสิได้เฮผู้ใด สิมีโชคมีชัยในงวดมื้อนี้วันที่1ธันวาคมนี่ครับ ถ้าผู้ใดมีโชคงวดนี้ก็ขอให้ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใด นั่นก็สู้ต่อไปครับ อาจารย์แหล่มื้อนี้สิสรุปตัวเลข ที่ว่า ไปทำ คลิปมานะพี่น้องตั้งแต่ต้นงวดและปลายงวดนะครับ มาพี่น้องมันจะเสียเวลาก็จะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ มาก่อนหมู่เลยพี่น้อง หาแล้วเทื่อสืบไปหาสื่อท่าน ที่เด็ดครับ ใหญ่เอื้อง ทนๆเลยพี่น้องเลขเด็ดๆตัวเดียวเลยครับ50มาโดดๆเลยครับแดงจึงครึงพี่น้อง ใหญ่เอื้อง คนฝันแม่นพี่น้อง สถิติ11งวดซ้อนครับ น่ารุ่นครับพี่น้องเลขตัวนี้ ถ้าหาซื้อท่านหาซื้อท่านซื้อเลยครับ หาซื้อได้แต่ว่า <laughs> ผมว่ามันสิเตรียมแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ากับ FC ก็หาเอาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ผ่านไปเอื้องผ่านไป เวลาจะหน่อยครับมันหลายเจ้า ตามต่อด้วยทำอุดตะอุดพี่น้อง อุดคนเพื่อนผีครับ อุดเพื่อนผี มา เลขมา560จีแดงๆขีดจุดใจเนี่ยก็คือเลขเน้นนะพี่น้องได้79แล้วก็85ผู้นี้หาตัวยากพี่น้อง แต่ว่าบอกเลขแม่นครับ แต่เขามันนี่3งวดซ้อนแหละพี่น้องน่าติดตามครับ ก็ยังสิถ่ายมันเฉียดๆหรือชิวๆยังสิติดตามต่อไปพี่น้องน่าติดตามครับคนคนนี้ครับ แต่ว่าสิหาตัวยากในจังหน่อยพี่น้องส่วนหลายสิไปอยู่ในป่าในดงครับ560 79 85ครับเลขงวดวันที่1ธันวาคมที่เราให้มานี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปครับพี่น้อง ร่างทรงปู่ดำพี่น้อง ร่างทรงปู่ดำ3ตัวโดดๆได้พี่น้อง2 2 1 6 2 1 2 6 9 2 1 9 2เลขกับบ่หลายตัวพี่น้องน่ารุ่นครับ บ่ สิหูออกหมู่ออกจ้ากับมื้อนี้แหละครับ กันนี้ก็น่าติดตามพี่น้อง 126 192ครับผ่านไปครับ จังน้อยครับสีเรียวจังน้อยมันหลายนะพี่น้องย่านพี่น้องไปซื้อบ่ทัน ห้า อาจารย์แหล่สรุปเลขปฏิเตตาตับปฏิโอ้ไปหาซื้อคนหน้าปฏิว่าได้พี่น้องเนาะซื้อทุกท่านเนาะ วัดสว่างธรรมดานครับ บ่มีต้นงวดและปลายงวดครับเขาไปหาช่วง กลางๆแล้วก็บ่มีผู้ใดจะไปเลยครับเพิ่นบ่ให้ นั่นนะครับ182 118ทนๆเลยพี่น้องขีดเส้นใต้ครับ50น่าติดตามครับพี่น้องน่าติดตามครับ50มาแล้วหอยขึ้นมาดูแต่50พี่น้อง วัดกุดแห่ครับวัดกุดแห่ วัดกุดแห่3ตัวทนๆครับ หนักๆเน้นๆเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน1710ครับพี่น้อง710วัดกุดแห่ครับ บ่ค่อยพลาดครับวัดกุดแห่ เปิดออกมาย่ำไรเต็มย่ำนั่นอาญะเลยพี่น้อง งวดว่าหัน57 571เลขออก57เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้สิทธิ์คนนอนนาครับ ไอ้สิทธิ์คนนอนนาต้นงวดให้มา8หาพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาว่าสันเอาตัวนี้แหละว่าสัน1494เลข3ตัวครับ945อันนี้ครับผี ไม่หมายครับผีไม่ใหม่1494 945พี่น้อง ไอ้สิทธิ์คนนั่นหน้าครับ ผัวผีใหม่ๆก็น่าสนใจอยู่ครับ3งวดแล้วครับพี่น้อง งวดว่าให้โทษเลยครับ64และ16งวดว่าหันเนาะครับเนาะ มาแม่หอมหวนครับพี่น้อง เบิ่งแม่หอมหวนครับ งวดว่าหันเขาเต็มๆเลยขลายงวดแล้วครับของแม่หอมหวนนี่ครับน่าติดตาม เลขเพิ่นจะมาลักษณะนี้แหละครับ979138ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ979138เอาเบิ่งเนาะครับมื้อนี้ว่า สำนักใดสิเข้าวินครับมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงช่วงบ่าย4พี่น้อง ของแม่หอมหวน979138นะพี่น้องเนาะ สรุปเลข ปูสกลครับ ปูสกล ทนๆเลยพี่น้อง มาลักษณะนี้นี่นะครับ50มึงเก่งเลยพี่น้อง ล่าง มันมีล่างหรอกพี่น้องมันมีล่างมีจะ250 27วิ่ง7วิ่ง5โอ้นารุ่นครับนารุ่นเลข50 3เจ้า4เจ้าแล้วครับ บ่แม่นสิมีเฮซะบ่พี่น้องเลข50นี่ผู้ใดซื้อได้ดีใจนำเด้อ ปูสกลครับ50 27วิ่ง7วิ่ง5ครับ ต่อไปครับพี่น้อง แม่น้องฟิล์มครับ แม่น้องฟิล์ม งวดนี้บ่มีหลายตัวครับพี่น้อง3เม็ดนิดๆเลยครับ145แล้วก็มีจุดธูปเท่าเดียวครับ103นี่พี่น้องเนาะ ก็ยังน่าติดตามอยู่ครับยังคล้องแคมอยู่ แต่ว่า ยังน่าติดตามพี่น้อง ครอบครัว ลำบากแต่ว่า พญานาคซอย145 130พี่น้องครอบครัวก็ บุญ เขาเจ้าเริ่มสิมีหลายๆพี่น้อง เริ่มสิมีผู้นั่นแหละครับเริ่มไข้แน่ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวเขาแล้วเด้กว่าสิว่าสั่นนะขายเขาได้แล้ว <laughs> 145 103ครับ โชควนิดาครับพี่น้อง เสียโชคเสียสะไงครับงวดที่แล้วเข่าเต็มๆเลยครับ งวดนี้ให้มา379 37 38ขีดแดงๆนี่ก็คือเน้นนะพี่น้องเด้อ เน้นคักเน้นแน่อีหลีแล้วว่า87แล้วว่า ให้เขาซื้อบอกเขาซื้อจะ87ซื้อก็ได้เราว่าสินะพี่น้อง แต่ว่ารถเราหามัก379นำนะพี่น้องก็เลยให้มาลักษณะนี้แหละครับ งวดที่4ครับเสียโชควนิดาครับเสียโชค งวดว่าหันกับเขาเต็มๆพี่น้องลอตเตอรี่โอ้โถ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  ว่าแม่นแผงขายลอตเตอรี่เลยลอตเตอรี่แหละพี่น้อง บ่ถือแต่แล้ววันที่2กับที่1ว่าซั่นงวดว่าหัน ตามต่อนะพี่น้องเนาะ น้องนาเดียเด็กมหัศจรรย์ครับพี่น้อง น้องนาเดียครับเด็กน้อยมหัศจรรย์ครับ มา170 150ขีดแดงๆว่ามากหลายว่าสั่น1 479พี่น้อง เด็กน้อยมหัศจรรย์ครับ ที่ว่า อยู่ สาโบราณครับ สาโบราณ ปาก ถือว่าทะลุ คำชะโนดนะครับประตูสู่วังบาดาลนะพี่น้อง นี่แหละครับ ไหมา170 150 479พี่น้อง ไปต่อครับ ยังคล้องแคมอยู่พี่น้องเซียนบุรีรัมย์ครับ โอ้ เขามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านครับของเรา งวดนี้เราให้มา711 591 123เลข2ตัวก็มี119 123ที่ขีดให้แดงๆนี่ก็คือเป็น49พี่น้อง เซียนบุรีรัมย์ครับ ก็หลายงวดแล้วครับพี่น้องน่าติดตามอยู่ครับ เซียนบุรีรัมย์เซียนบุรีรัมย์หรือประโคนชัยนะพี่น้องบ้านแล้วอยู่ประโคนชัยแล้ว177 591 123เลข2ตัวก็มี119 123ที่ขีดแดงๆนี่ก็คือเป็น49ครับพี่น้อง ต่อครับพี่น้องต่อครับ น้องเบล น้องของอาจารย์ต้อมครับพี่น้องมาทนๆเลยครับ285เม็ดเดียวครับ กลับอยู่ใน3ตัวนี่แล้ววะ บอนี้ไปใส่แล้ววะอยู่นี่นี่แหละแล้ววะแล้วก็ให้ไม่แค่นี้แหละครับ285น้องเบลน้องเบล ต่อครับพี่น้อง เจนุชเจนุช เจนุชนี่เขามา3งวดแล้วได้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นจะให้มา078 70เน้นๆก็คือ78พี่น้อง เด็ดๆเลยครับของพี่น้องไอของเจนุช นี่ก็งวดที่3เหมือนกันครับพี่น้อง งวดนี้สิเป็นจังไดเนาะถ้ารุ่นช่วง4 โมงแลงครับเจนุชนี่078 7078ขีดแดงๆนี่ครับพี่น้อง ไปต่อครับ ปู578ต้นงวดครับพี่น้อง ไหมา796 793 791ขีดแดงๆ98เน้นคักเน้นแน่พี่น้อง796 793 791แล้วก็98ครับพี่น้อง ปู578ครับ แต่ยังข้องเขาไล่งวดอยู่ครับพี่น้องเขาไล่งวดอยู่นะ ก็ติดตามครับนะติดตาม งวดหน้าก็สิติดตามเพิ่นต่อคือเก่าหรอพี่น้อง จะได้นำไปหาเพิ่นอีกคือเก่าหรอครับ ต่อครับพี่น้องต่อครับ <coughs> โทษครับโทษ ปู40ครับ ปู40ไหมา30 38ขีดเส้นแดงๆเนี่ยก็คือ74พี่น้อง ปู40ครับ30 38 74ครับพี่น้อง ไปต่อครับ ใบสุดท้ายพี่น้องที่เด็ดครับ หาซื้อท่านมาเนาะพี่น้องเลย ทนๆเลยครับคนปริศนา ให้มาตัวเดียวเลยครับเม็ดเดียวบนล่าง14ครับพี่น้องแดงจริงครึ่งเลยครับหาซื้อท่านกับหาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อซื้อได้กับหามิโชคมีหมาน้ำกัน งวดนี้ก็ วันที่1ธันวานี่ ถ้าผู้ใดมีโชคมีชัยก็ดีใจน้ำครับทั้งช่องก็เป็นแต่เพียงแค่สื่อกลางเป็นแต่แค่แนวทาง บ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะครับเด้อการตัดสินใจขึ้นอยู่ใน FC ทุกท่าน ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดีร่ำๆรวยๆ บ่พอได้ก็ให้ได้ ให้มีโชคมีชัยกันสุขสุขคนครับร่ำๆรวยๆครับโชคโชคหมานๆปังๆครับวันที่1ธันวานี่ สำหรับช่องอาจารย์แหล่พารวยก็ขอกล่าวคำว่าขอสวัสดีครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อร่ำๆรวยๆครับพี่น้องครับพี่น้องป้องปายสวัสดีครับ